สวัสดีครับโยโฮเจอกันอีกแล้วนะฮะอยู่ผมนายนะครับ อยู่ผมกอนนะครับและกายและเกมแห่งเราชนตอนที่เกม พุกกี้แลนด์ผจญภัยโลกแคนดี้นะครับผม อยู่ผมครับกอนรับเกมมิ่งครับ วันนี้ครับผมจะมาบอกเซตอันนี้ครับ เซตการเก็บกล่องนะครับใน episode ที่สองสามสี่ ได้หมดเลยครับ เนี่ยเซตเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับเซตเซตที่หนึ่งนี่เลยครับ ที่มีตัวสเก็ตบอร์ดเนี่ยครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเร็วก็จะยิ่งดีครับเพราะว่า นี่ครับ เค้กของคุกกี้โรชีเค้กครับไม่ต้องบวกอะความเร็วพื้นฐานแปดครับ บวกกับอันนี้อีกห้าจุดสองแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสองสาม สิบสามจุดสองครับ เร็วกันเลยทีเดียว แล้วก็ของตัวสเก็ตบอร์ดนี่ไม่ต้อง up อะไรมากครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้เยอะเลย นี่ก็จะช่วยผลิต ตัว ลูกแก้วจิ้งจอกเนี่ยเขาก็จะช่วยผลิต ผลิตลูกแก้วทำให้ตัวใหญ่และวิ่งเร็วนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยก่อนมันเร็วขนาดไหน booster ไม่ต้องใช้ครับไม่ใช้สักกันเลย มาไปดูกันเลย ว่ามันจะเร็วแค่ไหน ใครก็ใช้ไม่ได้ คนคนอาจจะใช้คุกกี้ร้อยอัศวินก็ได้นะครับใช้ได้ไม่ไม่ ก็คล้ายกันละ แต่ว่ามันจะช้ากว่าหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้บวก ความเร็วพื้นฐานนะอันนี้ที่ผมใช้คือความเร็วพื้นฐานมันเพิ่มมาทั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้เร็วสำหรับคนที่ไม่จะไม่อยากรอ ทุกคนไม่ต้องถามว่าทำไมผมไม่เล่นแบบชิวๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องกดกันเลยทีเดียวแบบนี้ ไม่เอาครับเพราะว่า มันแสดงถึงความขี้เกียจครับ แต่บางคนที่ใช้ผมก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้ครับ ผมก็ไม่ค่อยอะไรแต่ผมก็ไม่ใช่ด่านะครับ มันมันบ่งบอกถึงว่า เราหวังสบายอย่างเดียวนี่เก็บไว้แล้วพอเก็บแล้วเราก็เลิกครับ มันบอกถึงความสบายครับเรากดเล่นบ้างก็ดีครับ จะได้เขาจะไม่ติดกับสบายครับ โอเคครับเก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ อ่า episode สี่เสร็จแล้วมาดู episode สามกันเลย Episode สามก็เหมือนเดิมครับแต่ว่า ใช้ booster นี่ครับแล้วก็ อันนี้ครับ ไปเริ่มมาเลย จะเปลี่ยนเป็นอัศวินก็ได้ครับ ที่ที่ไม่วิ่งชิวๆว่ามันบอกว่ามันง่ายไปเนาะ อยากวิ่งแบบว่าใช้ฝีมือตัวเองบ้างเนาะ ไม่อย่างนั้นมันบอกถึงความแบบว่าสบายเกินไปอ่ะ ผมก็ไม่ได้ว่ากล่าวหาถึงพวกพี่ปิ๊กพี่ปอยนะครับ พวกที่ cast เกมใน คุกกี้รันในโทรศัพท์นะครับใน iPad ในโทรศัพท์ก็ไม่ได้อันนี้ครับผมก็เป็นติดตามมาเป็น เป็นแฟนคลับเอ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ ปุ่มปุ่มปุ่มเดี้ยง ฮะก็เป็นแฟนคลับว่าแต่ว่า มันมันยังไงมันสบายเกินไปอ่ะ บอกว่าเป็นนักแคสเกมระดับนะต้องบอกว่า ออกฝีมือบ้างเนาะโชว์ฝีมือให้โลกเห็น ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ วิ่ง ไม่รู้ผีไม่รู้ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวเลย คุกกี้ก็ไม่ได้ขยับก็วิ่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ติดสบายครับผม วิ่งอย่างผมนี่แหละ หัวใจก็ไม่ค่อยเสียอะไรแต่ที่ชนเมื่อกี้มันกดไม่ติดนะครับ อาจจะเป็นเพราะเน็ตด้วยก็มีส่วนนะ เนี่ยไม่ไม่ติดอ่ะ กระโดดไม่ติด เนี่ยกล่องสมบัติของด่านนี้จะอยู่สักประมาณท้ายๆด่านของด่านเอเออไม่ติด ของด่านสี่นะครับอืม กูจะว่าตาย ไม่ถึงตาย นะมันจะอยู่ในท้ายแล้วครับ ที่ผมเล่นไม่ได้คือมันติดนะครับ ดูครับมันอยู่ท้ายๆนั่นแล้ว ท้ายๆของ episode สี่ครับแล้วก็ มาดู โอ๊ย มาดู episode สองนะครับ episode สองนี้ก็ ขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ ขอเปลี่ยนเป็นอัศวินครับ ตามนี้เลยครับ เปลี่ยนนิดนึง Let's go อย่ากระตุกโอมจงอย่ากระตุก แล้วสตาร์ไปครับเพราะมันอยู่ในมันอยู่ในท้ายด่านสี่เลย นะครับ ไอ้เหี้ย ใครอยากจะ add ไอ ดี ไลน์ add มาได้ครับเดี๋ยวทิ้ง ทิ้งไอดีไว้ด้านล่างนะครับ ไม่ยิงไม่ยิงครับ add ได้ แถวๆนี้ไม่เจอหรอกครับจะเจอแถวๆเนี่ยต้องเจอเจอตรงเนินเขาเค้กชาเขียวครับ ต้องขึ้นบนหน้าทางก่อนนะครับถึงจะเจอ นี่ครับพอขึ้นบนหน้าทางเสร็จก็ตามยถากรรมครับ มันจะไปเจอได้ท้ายด่านนั่นแหละครับกองสมบัติ ครับ ผมเป็นผมขอเป็นกำลังใจหนึ่งให้ กับพวกที่ที่เขายังเก็บกันยังไม่ครบนะครับ เนี่ยฮะเลยแถวๆนี้ไปครับเลยไปสักนิดสักหน่อย เลยไปอีกเยอะเลยเปล่าวะ นี่ครับโอ้โหได้ ลุ้งเลย เสร็จแล้วก็เลิกครับ โอ้ได้ลุ้งเลย เจ๊เค ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กด subscribe นะครับไอ้ปุ่มแดงๆที่อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะกดไปเลย กดเบาๆแค่เอาลูบๆพอครับ นะครับแล้วใครอยากจะเข้ากลุ่มคุกกี้รันครับ เดี๋ยวกะว่าคุก เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะครับแล้วใครที่อยากจะเข้ากลุ่มคุกกี้รันครับ ครับใครอยากจะเข้ากลุ่มคุกกี้รันครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะฝากไอดีไว้ด้วย ไอดีเหรอ นี่ครับ มาได้เลยนะครับไม่หยิงนะเดี๋ยวทิ้งไอดีกับลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย